โอเค คลิปนี้เสียงอะไรนะ เสียงลมหายใจดังไปนะครับ เสียงลมหายใจนี่ผมเป็นแบบยังไงล่ะแบบ โอ้ เสียงแบบนี้เลยนะครับ ก็ขอโทษด้วย เจอกันคลิปหน้า จะทำให้ดีกว่านี้ ไม่จะเพิ่งเจอกันคลิปหน้าไปดูคลิปก่อน บาย สวัสดีครับ อยู่ผมอีกครั้งกับเนมดีบีนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ นี่ดูนี่ จะมีใครไม่รู้มาเล่นด้วย เพราะมันอยากเล่น นี่ใครก็ไม่รู้ ดู นั่งอยู่ข้างหลัง นะครับ ที่อะไร โอเคผมก็ปรับมุมมองกันตอนนั้น สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่พิเศษนะครับ เป็น EP ใหม่เลย เป็นเกมใหม่บ้านใหม่สร้างมันอะไรใหม่ก็สร้าง เราจะมาเล่นกับ ใครก็ไม่รู้นะครับหนึ่งคน แรกเราต้องตัดไม้ก่อน เสียงผมมันจะเบานะครับเพราะเลยพูดไม่ได้โดยพูดเลย ตั้งมาเถอะ มันอยากเล่นนะเว้ยเลยเอามาด้วยเลยสร้างใหม่เลย เฮ้ย มันหายไปไหน อยู่ไหนวะ ไปอยู่นู่น เสียงผมอาจจะเบานะครับขอโทษด้วย ผมใส่หูฟังเล่น ทำที่อะไรเนี่ย โอ้ไม่เน็ตปิง นี่แหละครับปัญหา โอเค อยู่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ได้ เวลาเล่นด้วยกันมันก็มีปัญหานะครับ เน็ต จะเป็นค้างๆ เราต้องทำโต๊ะครับก่อน ทำขวานก่อนเลยครับ ไอ้ เราก็เริ่มต้นใหม่ก็แย่มากก็ต้องหาเพชรใหม่ แต่ EP พวกนั้นผมยังเล่นอยู่นะครับ แต่มาเล่นนี่ก่อน เสียงอาจจะดังไปนะครับ ไม่เสียงเกมมั้ง หรืออาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำโอ้ผมไม่รู้ เสียงผมอาจจะเบาไปด้วยมาก ลูกพูดแรงๆนี่ไม่แหกปากพูด โอ้ให้ตายเถอะ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวผมจะเป็นแหบๆนะครับ เสียงแหบ ไม่รู้เป็นอะไร ก็เสียงแหบอะเสียงแหบคือเสียงแหบ ต้องจัดไม่ดีถึงจะพูดได้ ต่อ ต้องต่อ ผมไปตัดไม้กันนะครับแป๊บนึง โอเคครับในการตัดต้นไม้ตัวนี้เราก็ทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วผมถอดหูฟังออกแล้วไม่ใส่ละ อาจจะมีเสียงอะไรมารบกวนขอโทษด้วย เอ้ย ไปฆ่าวัวก่อนเลย หนีไปไหน เจ้า พี่แกะ เราต้องฆ่าไหม โอ้เราเสียมันทำเตียงนอนไม่ได้ ปั๊บอู้สองคนไอ้คนเดียว นี่ถ้ำ เราต้องลงถ้ำแล้ว ยังไม่ลงดีกว่า บอกว่ายังไม่ลงแต่ก็วิ่งลงมา อะไรกันนี่โอ้ นกบินตามหลังคาบ้านกู เอ้ย แกะ นั่นมันเกรียน อ่ะพังแล้ววางแล้ว โอเคเราได้เอา ได้แค่อันเดียว มีสองอันเราต้องการอีกหนึ่งอันเพื่อทำเตียง ต้องเอาฟักทองมาวางไว้เลย รู้ ขุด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  ขุดขุด ขุด โยนทิ้งแม่งไม่เราไปโยนทิ้ง ผมทำของอุปกรณ์เพิ่ม เราขอทำที่ขุดหินแล้วก็ขวานใหม่หนึ่งอัน ทำที่อะไรที่ขุดหินสองอัน โอ้ยเนาะ โอ้ใกล้มืดแล้วเราต้องหาที่นอนที่พัก นี่นะมันวิ่งไปทางวิ่งไปไหนของมันวะ ต้องหาหินก่อนครับ8ก้อนเพื่อเราจะทำแสงไฟ เป็นกุญแจในการขุดดิน คุณต้องจำไว้นะครับว่าคุณติดปากคุณต้องใช้กุญแจในการขุดดิน ถึงจะเอาตัวรอดได้ ไม่อย่าเชื่อกูพูดเล่น แล้วก็มี pickaxe ใหม่ pickaxe ใหม่ พูดอะไรของกู พูดเองทำเอง บ้าแล้ว อาจจะมีเสียงอะไรมารบกวนนะครับก็ ตกใจหมดดีอ่ะ มาแบบเงียบๆน่าเบื่อจริง วันหน้าไปหา skin ซอมบี้มาใส่ เข้ามาเข้ามา ต้อง ทำแล้วเหลือไว้ประมาณ10แล้วกัน เหลือไว้ประมาณ10โอเค มือผมอาจจะไปโดนอะไรนะเขาเรียกโดนลำโพงโดนตรงไมค์มันจะมีเสียงอะไรมาก็แก้ก็แก้ก็แก้หรือมันมีอะไรก็ไม่รู้มันตามไมค์ทำมันนะทำไมเสียงกูเริ่มแหบวะยิ่งพูดยิ่งแหบ ไปตายเถอะ ทำที่ทำไฟแป๊บ อะไรคือทำที่ทำไฟ <coughs> เอาเสียง ตีแม่ง เราควรขยายพื้นที่ ทำไมใต้ดินมีดินวะ มันบอกว่าใต้ดิน ก็ต้องมีดิน ออกแล้ว นี่คือ EP แรกที่ไม่มีอะไรเลยมันขุดทำที่อะไรเนี่ย โอเคครับเราเสร็จแล้ว นี่คือวิธีทำให้มันอยู่ในนั้นแหละจะได้ไม่ต้องออกมา ทำอะไรอีก ทำขวาน มันไม่ออกมาจริงเอามันด่าเราโอ้ไม่นะ เอาช่วยก็ได้ด่ากู <laughs> เห็น ตาไม่บอดนี่นี่ตี ให้ใครกำลังเข้าเซบู แล้วมันลงไปทำยี่อะไรขึ้นมา เราจะไม่พิมพ์กับมันนะครับเรางอน บังคับกูมาถ่ายคลิปก็ดีอ่ะ โอ้โหเข้าไปอีก ไอ้นี่คือ คลิปแกล้งคนเล่นเอากูตกเลยเอาแย่ละ <laughs> ไอ้อย่าด่า เขาไม่ให้ด่ากันใน YouTube <coughs> อุดไม่ขึ้นปิด ไฟดับพอดี โอเคขอทำทอดก่อนแป๊บนึง นั่นทำไมเสียงอยู่ดีๆกูเสียงใหญ่ <coughs> ว่าเสียงกูยูทูบเบอร์ที่เสียงแหบที่สุด กูขึ้นมาทำอะไรเนี่ย <coughs> เสียงก็เป็นอะไรใหม่แล้วจะเป็นอะไรไม่รู้เสียงกูจะเป็นสัตว์ประหลาด ทำอะไรเนี่ย ทำของแป๊บ ดูมันทำ สู้จะวางกล่อง แล้วเราจะทำไงดี ขุดมันทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวข้างหลังนี่เป็นที่นอนของเรา ขุดขุดขุดอย่างนี้ต้องขุดขุดขุด ขุดขุดขุดไปเรื่อยๆมันเอ้ย <laughs> ทำไมนะ ไอ้มันบุกมาแบบนี้ เอาแล้วกูกดตีไม่ได้ เฮ้ยบุกมาแบบนี้ได้เหรอแล้วกูไปกดโดนกล่องอีก อย่าแล้วครับ ตายตายตายกูนี่แหละตาย <laughs> อะไรกันนี่ ที่แม่มดมันบุกมาแบบนี้เลย โอ้ประสบการณ์ไหมครับ กี่พีแรกก็ตายทั้งสอง เจ็บจริงๆดีนะเป็นแม่มดไม่ใช่ creeper พูดถึง creeper มันก็เกิดต่อหน้า อย่าลงมานะ อันตราย แล้วเอาอะไรมาอุดไว้อีกไง อุดไว้อุดไว้ ตายตายตาย ของไว้ของ มันคาบกล่องมาทำไมอีกแกะ ไม่ใช่แกะเอากุญแจมา คาบเตียงก่อนแป๊บนึง ไม้กุลา ตายเถอะมันไม่เอาไม้ มา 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 เรียเปิ้ลทำอะไร ว้าวมันแหลก ไม่ได้แหลกเขาเรียกว่าอะไร เน็ต ไอ้กูได้เน็ตบ้าน หรือเป็นอะไร เซิร์ฟเวอร์กาก โอเคนี่ไม้ ผมถอดมาเอาไฟมาไม่ให้งูงก ต้องเอา ทำไมช้าจัง ครับก็ครับเตียงกันแป๊บนึง ว่ากดไม่โดนอีก แย่จังนั่นเอง นี่คือวิธีครับเตียง โอเคอีกอันเดียว เราก็ได้เตียงนอนแล้ว EP นี้ จบวิธีได้เตียงแล้ว เนี่ยมาครบ10 นาทีแล้ว11 นาทีกัน แป๊บเดียวเอง บางทีก็ยิ่งน้อยอยู่ มานอนมานอน เจาะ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  มานอน กดตีมันไม่ได้อยู่โอ้ย เบื่อ จะไปไหนอีกเนี่ย ไปดูขี้ไม่ใช่ดูอี้พูดผิดพูดผิด มานอน ไม่ดูพระจันทร์น้ำยี่อะไร ดูพระจันทร์ตกโอ้ไม่ต้องนอนแล้วมันมืดละ อ่ะอะไรเนี่ย โอ้โอ้นี่คือความรู้สึกช้า <laughs> ไม่ได้แล้ว เกมช้า ตีมันอีกตีมันอาจจะตายไปแล้วนะตอนนี้ นี่เสียงใครบางบล็อก ดูว่าความช้า เมื่อกี้เราออกไปจบคลิปข้างนอกดีกว่าไม่ยังไม่จบมันมืด ตีมันก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ว่าหูเด้งอีกเนี่ยนั่นหัวแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน EP 2เราจะทำอะไรก็ไม่รู้ รอดูน่าจะอีกนานว่าจะออกไป ขอบคุณครับ เรื่องนี้อะไรของกูเนี่ยเราใครเนี่ย โอ้ไม่นะชื่อ บายแล้วมันตั้งชื่อด่ากูด้วยนะ